สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยจ้า เมียวเห็นเห็ดลายแห้งทุกคน เห็ดหัวดำทุกคนจ้าสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนด้วยจ้าวันนี้วันนี้บ่ได้แล้ว เบิ่ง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  เบิ่งทุกคนเบิ่ง ทุกคนจ้า ทุกคน ทุกคนเบิ่ง จ้านี่จ้า ปาด พี่ พี่ พี่นะ พี่นะทุกคน ใส่อีกเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอยู่ใส่อีกแป๊บๆทุกคนพี่พี่ พี่ พี่ทุกคน นี่จ้ะ มีอีกจ้ะ มีอีกมีอีก งามแห้งงามแห้ง งามแห้งงามแห้ง พี่ นี่ทุกคนนี่ เห็ดออกหลายคักนี่นี่ คือจังเห็นอยู่ใส่บางหันแบบแบบดอกงามๆหน่อยๆ ตุปุไหม ใส่เนาะ ไปกัน สดๆเลยนะจ้ะ เดี๋ยวเหมียวมาเก็บตรงนี้ เหมียวไว้ตรงนี้ก่อน นี่นี่นี่ นี่ทุกคนนี่ เห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ ทุกคน จักสิกระซิบกระซาบเพียงเนาะ เดี๋ยวเหมียวมาเอา เดี๋ยวเหมียวมาเอาเดี๋ยวเหมียวมาเอา มีดอยู่ไส มีดไปไสแล้ว มีบ่จ้ามีอีกบ่ มีอีกบ่มีอีกบ่ จ้ะ นี่จ้ะสองดอก สองดอกอยู่ตรงนี้จ้ะ เห็นบ่ทุกคน อืมเนี่ย งามบักคัก อื ปีนี้เห็ดออกหลาย ทุกคน มีอีกบ่ มีอีกบ่จ้ามีอีกบ่ อืม ทุกคน ค่ะตัดตัดเห็ดจ้ะทุกคน แป๊บนึงค่ะ แมงนี่มันเป็นแมงด้วยจ้ะเห็นบ่ เดี๋ยวตัดออก ต้องเอาออกแล้วจ้ะเพราะว่า ก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะมันกลับเอาไปมันก็ ต้องเอามาทิ้งคือเก่า นี่จ้ะ อืมเห็นบ่จ้ะมันแมง เป็นหู ตัดออกไปเลยบ่ต้องเสียดายมัน เห็ดหลายคักทุกคน ปีนี้เห็ดหลายคักทุกคนจ้ะ เห็ดเผิ้งหัวดำ เห็นบ่จ้ะมันเป็นนม พุ่นน่ะ บ่ต้องเสียดายมัน เอาไปตากได้เอาไปอบทุกคน เห็นบ่เป็น เห็ดแมงไหม ฝนมันดีคัก ตัดออกไปจั่งซี้เลยจ้ะ เห็นบ่ จ้า ให้เขานั่งรอ เอาเหรอ ได้ได้ เห็นบ่จ้ะ นี่ จุ่มจังสีแมวเสียวไปอบด้วยจ้ะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ เจ๊ฝากนะตาฝากไว้ตรงนี้นะลูก ตรงนี้ดีกว่าข้างในดีกว่า
นี่จ้าโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกจ้าว่ามันจะมีบ่
ตรงเมื่อกี้ไม่มีเลยตรงที่พี่เขา
ไปดูกันฟังผลแล้วจ้าว่ามันมีบ่ นี่เบิ่งดู
น้องต้องหมอ
เห็ดอิหยังหลายๆ
พี่ต้องเหนียวไปไกลกว่านี้
นี่จ้ะ มาเบิ่งตัวนี้ นี่แม่ อันนี้ก็กินได้แล้วจ้ะแต่ว่าเหมียวบ่เอา นี่เห็นบ่ เนี่ย มันหลายแล้วทุกคน พี่
แค่นี้แกก็เดินข้ามทางไม่ได้
เห็นบ่จ้ะ ไป ไปไปดูตรงนู้นกันปะ ไปเบิ่งกันตรงนู้นว่ามันมีปะ เหมียวเคยได้หลายหลาย ฮะ
เดินปุ๊บเจอ
เหมียวเคยได้หลายแห้งได้มองนี่จ้ะ
เจอเป็นกลุ่ม
เนี่ย ตรงเนี้ยเยอะมากพี่ เนี่ย ถ้ามีคนไม่มีคนเอาไปก่อนนะ เพราะว่า
รอยตัดใช่ไหม
มาทุกปีนี่แบบว่า โอ้โห แต่ปีที่แล้วเห็ดมันไม่ออกอะเนาะ มีเปล่าเนาะตรงนี้ ไม่มีอ่ะ แต่ทุกครั้งเวลามาทีไรตรงนี้มันจะมีเฉพาะไอ้ ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะเห็นแต่หัวอ่ะ
เมื่อก่อนเคยอ้อมเก็บตามไม่เห็ดเน่าเต็มเลยตามเอง
มีอยู่เด้แต่ห้อยคนตัดเห็นบ่ทุกคน นี่จ้ะห้อยคนตัด มีอยู่นะนี่เด้ นี่ไง นี่เด้นี่เด้นี่เด้จ้านี่เด้จ้า
ตามตามบนต้นไม้
นี่เด้จ้า นี่จ้าทุกคน เห็นบ่จ้า อีกดอกนึงอยู่พี่
คุยกับกล้องอยู่
ความสุขความสุข ไปหาเห็ดก็มีความสุขจ้าทุกคน ได้หาเห็ดแล้วก็มีความสุข แต่เพิ่งฟังพูดจ้ะ อันนี้เห็ดอะไรอืม ไม่ได้ แต่ก่อนเหมียวเขามามุมนี้โอ้ย หลายแห้งที่ทุกคนแบบ เป็นยี่สิบสามสิบดอก มันสิมีอีกบ่ มีห้อยคนมาตัดไปแล้ว แต่ว่าช่วงที่แบบใบไม้ร่วงมันสิหลายเห็นแต่หัวมัน ปะจูปะจีอยู่ <laughs> บ่มี บ่มีจ้ะ ช่วงอ่ะเดือน ปลายเดือนกันยามันจะ เห็ดหลาย อืมจ้ะเห็ดไข่มุกทุกคนเห็นบ่ เห็ดไข่มุกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นบ่
มันจะก้มเก็บก้มเก็บ
เห็ดไข่มุก เอาก้อนเอาไปผสมกัน ก้มเก็บอะไรไม่ได้ก้มเก็บอะไรเลย นี่แค่สองดอกหนึ่งพี่ออน ไม่มีอ่ะ
อะไรที่ก้มๆเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เอาเห็ดไข่มุกให้เขาดูเฉยๆให้ดู
เมื่อก่อนอะตรงนี้เน่าเต็มเลย
ไม่มี โอเคแล้วจ้าทุกคนจ้า คุยกันไหมแล้วจ้า เดี๋ยวสิ เอาคลิปใหม่มาให้เบิ่ง ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า